ครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาเปิดสาขาซเซ็ตมอร์ทีพัทยานะครับวันนี้สาขาที่พัทยาของซัคเซ็ตมรครับเป็นสาขาที่โตและโตไวมากวันนี้เรามาดูว่าสัคเซ็ต s สร์จะพัฒนาขยายการในประเทศไทยครับเดี๋วเราเข้าไปชมกันเลยครับดูครับที่มีอาการ ก็การมีผู้ผสมที่จะให้มองโดยตรงแล้วก็ทำให้คนที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมทุี่จะมองเนี่ยมีาังคมครับก็อยากให้คงมั่นใจตั้งแต่แนวคิดในการสร้างสังคมขึ้นมาเนี่ยเราต้องการสร้างสังคมที่เป็นเวที ของการทําให้คนเก่งขึ้นแล้วก็เป็นคนดีจากนั้นใช้เครื่องมือซักเส้นหมอเนี่ยไปช่วยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมภายนอกในที่สุดชิญชวนเขาเข้ามาอยู่ในสังคมเดียวกันเพื่อทําให้ตัวเองรู้สึกดีกับชีวิตของตัวตัวเองจากนั้นก็เอาความรู้นี้ไปเผยแพร่ต่อไปโดยที่ในส่วนของบริษัทก,ก็จะสนับสนุนอย่างเต็มกำลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้า เรื่องของระบบการพัฒนาตนถึงการขยายสาขาแล้วออกไปให้บริการและสร้างความมั่นใจว่าสัพพลมองเป็นบริษัทที่เอาจริงอย่างสาขาที่ปัตยาเนี่ยถือว่าเป็นสาขาที่ส3สในช่วงเวลาสิเดือนของการเปิดดำเนินการของซัพพมอลเียกว่าแทบจะเปิดสาขาจังเดือนและสาขาเลยทีเดียวนี่เป็นความมั่นใจสุดๆที่เราส่งสัญญาณออกไปว่าสัพมองเป็นบริษัทที่เอาจริงและอมสนับสนุนทุกคน มีความฝันมีความหวังที่อ,อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมาใช้เครื่องมือนี้ร่วมกันเพื่อสร้างความสําเร็จในชีวิตของตัวเราแล้วก็ช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่ต้องการสิ่งเดียวกันคือมีชีวิตที่ดีเนี่ยพิจาราณาข้อมูลความเป็นไปความเมาจรของทัาเส้มอแล้วก็ตัดสินใจมาจับมือก้าวไปข้างหน้าเพื่อทําให้ชีวิตเราดีกันทุกคนครับขอบคุัครับ